หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร
ทะเลสาบซีหูไม่ใหญ่นัก เขื่อนกั้นมีความยาวไม่กี่ลี้ แต่เมื่อมองจากบนเหลาเหนือเหลา น้ำทะเลสาบยังกว้างใหญ่ไพศาล ยามนี้ฟ่านเสียนอยู่บนเหลา หยีตามองลอดม่านมู่ลี่ไปยังพื้นผิวทะเลสาบ เห็นเงาร่างสองสายพุ่งเลียดเขื่อนกั้นขวามือไปอย่างรวดเร็ว บัดเดี๋ยวสะกิดเท้าลงบนพื้นผิวทะเลสาบ จนสะเก็ดน้ำกระเซ็นซ่าน จากนั้นลอยข้ามหัวเรือที่ริมเขื่อนด้วยระดับความเร็วที่น่าตระหนก คล้ายกับประกายสายฟ้าสองสาย บัดเดี๋ยวหยุดบนผิวทะเลสาบ ปรากฏพลังกระบี่เกลื่อนกลาด คนคล้ายปักษาบินร่อน ท่วงท่าสวยงามแฝงกลิ่นอายฆ่าฟันที่ข่มขวัญผู้คน ประกายโลหิตฉีดพุ่ง ทั้งสองผละจากกันอีกครั้ง ลื่นไหลไปเบื้องหน้าดุจวิหคเหินลม ดูเหมือนว่าสวยงาม แท้จริงแล้วชวนอกสั่นขวัญแขวน ฟานเสียนยืนอยู่ที่สูง สายตามองไกล แต่เพียงอึดใจเดียวยอดฝีมือทั้งสองก็หายลับไปทางป่าหลิว ฝั่งตรงข้ามกับทะเลสาบ ดูเหมือนทิ้งตัวลงในสิ่งปลูกสร้างสีดำนั้น ฟานเสียนขมวดคิ้ว หวินจือหลางถูกลอบทำร้ายบาดเจ็บ ยังประคองตัวเป็นเวลานานถึงเพียงนี้ สมกับเป็นยอดฝีมือในเชิงกระบี่ของนครตงอีอย่างแท้จริง ไต้เท้าเงา คล้ายไม่ใช้วิชาฝีมือที่ตนเองถนัดชัดเจน กลับใช้ออกด้วยเคล็ดกระบี่สี่ทัศนาของนครตงอี ดังนั้นสภาวะกระบี่ของยอดฝีมือทั้งสองละม้ายคล้ายเหมือน ประมือกันบนผิวทะเลสาบหลายท่วงท่า ถึงแม้ปรากฏวูบก็หายวับ แต่ยังประทับอยู่ในคลองจักษุผู้คน ตามเหตุผลอิงจือติดตามไปดุจเงาตามตัว หวินจือหลางที่รับบาดเจ็บสาหัส มีแต่หนทางสายตาสายเดียว แต่ว่าไฉนโถมไปยังฝ่ายตรงข้ามกับทะเลสาบ หรือว่าที่นั่นมีผู้ช่วยของนครตงอีอาศัยอยู่ ฟานเสียนยิ่งครุ่นคิด ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งปลูกสร้างที่ทำจากไม้หลายหลังนั้นมีความแปลกประหลาดเคลือบแฝง เสียงสวบ เมื่อฟานเสียนดึงม่านมู่ลี่ลง ผละจากข้างราวลูกกง มองดูองค์ชายสามที่เหม่อมองตนอย่างตะลึงลานกล่าวว่า ดูอันใด รับประทานต่อ กล่าวจบคำทรุดนั่งลงที่ข้างโต๊ะ หยิบตะเกียบควานหากุ้งสดที่เหลืออยู่ไม่มากนัก คนในบริเวณล้วนมองเขาเป็นจุดเดียว องค์ชายสามครุ่นคิดคาดเดาว่า ที่เบื้องนอกเกิดเรื่องอันใด เป็นผู้ใดเข็นฆ่าผู้ใด เห็นผู้คนบนลานหินเขียว ล้วนโถมถึงริมทะเลสาบ ส่งเสียงอุทานดังระงม แสดงว่าเกิดเรื่องขึ้น ในที่สุด ซื่อสางลี่ถามเบาๆว่า ใต้เท้าเกิดเรื่องอันใด ฟานเสียนบอกกล่าวว่า ไม่ทราบเป็นผู้ใดจ้วงแทงใส่ชาวประมงที่ริมทะเลสาบมีดหนึ่ง ยามนี้ไล่กวดตามไปยังทะเลสาบด้านนั้น ในบริเวณเงียบสงบลง เหตุการณ์ที่ชาวประมงถูกซุ่มโจมตีไฉนสร้างความแตกตื่นตระหนกแก่ชาวยุทธจักรถึงเพียงนี้ ทั้งหมดไม่เชื่อคำพูดของเขาแต่ก็ไม่มีปัญญาโต้แย้ง ที่ริมทะเลสาบซีหูบนลานหินเขียว ไห่ถังยืนอยู่ข้างกายขุนนางนั้น มองดูผู้เข้มแข็งบนทะเลสาบที่ห่างไป ทั้งสองจากไปจนไร้ร่องรอย สีหน้ายังสงบนิ่ง ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด ที่ริมทะเลสาบซีหูบนลานหินเขียว ไห่ถังยืนอยู่ข้างกายขุนนางนั้น มองดูผู้เข้มแข็งบนทะเลสาบที่ห่างไป ทั้งสองจากไปจนไร้ร่องรอย สีหน้ายังสงบนิ่ง ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด ชาวบูลิมแดนเจียนหนันต่างฮือถึงริมทะเลสาบ มองดูผิวทะเลสาบที่เกิดละลอกเลื่อมพลาย สูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ ทั้งหมดแม้ไม่เห็นฉากซุ่มโจมตีในตอนแรก แต่ในภาพเรือน้อยแตกระเบิด ยอดฝีมือทั้งสองเหินร่อนผ่านผิวทะเลสาบดุจปักษามหึมาอย่างชัดตา ถึงแม้มองเพียงแวบเดียว แต่ทั้งหมดทราบว่าคนทั้งสองมิใช่มือชั้นธรรมดา หากเข้าสู่ขอบเขตชั้นที่9แล้ว ความตื่นตระหนกทั้งหมดขบคิดคาดเดาความเป็นมาของทั้งสอง แต่วิพากษ์วิจารณ์เป็นเวลานาน หามีข้อสรุปไม่ ถึงแม้มีคนดูออกว่าสภาวะกระบี่บนผิวทะเลสาบ คล้ายแนวทางของกระบี่สี่ทัศนา แต่ก็ไม่เปิดเผยออกมา ผู้มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงส่งยังครุ่นคิด นครตงอีมิใช่ประโคมโอ่ว่าตนเองมีฝีมือคับคั่งหรอกหรือ อย่างนั้นก็ปล่อยให้พวกท่านต่อสู้กันเอง มีแต่ศิษย์สตรีที่มาจากนครตงอีหลายคนนั้น มีสีหน้าเคร่งเครียด นึกไม่ถึงว่าในเมืองหางโจวอันศิวิไลกลับมีคนกล้าลงมือและสามารถทำร้ายอาจารย์ของตนเอง ดังนั้นลี่ซือซือนำเหล่ามือกระบี่หญิงคำนับผู้จัดการชุมนุม จากนั้นผละจากลานหินเขียววิ่งปราดไปยังเขื่อนกั้นริมทะเลสาบ ชาวบูลิมแดนเจียนหนันเห็นว่าการชุมนุมชาวยุทธจักรอันจืดชืดในวันนี้ดำเนินถึงตอนท้าย กลับพบเห็นไหถังแห่งเป่ยฉี ตามด้วยการต่อสู้ของสุดยอดมือกระบี่สองคน ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแล้ว ชาวยุทธจักรลัดชิ่งอาศัยเหตุการณ์ลอบสังหารเป็นเหตุ ลืมเรื่องที่ไหถังปรากฏตัวขึ้น ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่าในที่นี้ไม่มีผู้ใดเป็นคู่มือของแม่นางไหถัง หากชาวชิ่งไม่คิดอับอายขายหน้า ก็ถือโอกาสนี้กลบเกลื่อนผ่านไป ดังนั้นชาวบูลิมแดนเจียนหนันเลือกวิธีขึ้นเหลาเหนือเหลาไปรับประทานอาหาร จะได้สนทนาถึงฉากการต่อสู้เมื่อก่อนหน้านี้ ส่วนขุนนางเส้นทางแดนเจียนหนันกับผู้อาวุโสชาวบูลิมทั้งหลายเข้ามาคารวะไหถัง แต่ไม่เอ่ยถึงเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้านี้ หากเชิญแม่นางไหถังขึ้นเหลาสุราไปพักผ่อน ขณะจะเข้าสู่เหลาเหนือเหลา คุณชายสูงศักดิ์ที่มีหน้าตาเที่ยงธรรม ดวงตาเป็นประกายผู้หนึ่งเดินออกมารับหน้า ประสานมือคารวะต่อไหถัง กล่าวเสียงอ่อนโยนว่า แม่นางไหถังมาจากแดนไกล สามารถมีโอกาสใกล้ชิด นับเป็นเกียรติของข้านัก ไหถังมิใช่เทพธิดาที่เย็นชาปากน้ำแข็ง จึงกล่าวด้วยมารยาทอันดีว่า คุณชายท่านคือ คุณชายสูงศักดิ์นั้นตอบว่า ข้าแซ่หมิง เฒ่าแก่ของเหลาเหนือเหลาแห่งนี้ ประมุขค่ายน้ำแดนเจียนหนันเซี่ยซีเฟยอยู่ท้ายขบวน ช้อนตามองคุณชายหมิงนั้นแวบหนึ่ง เปลือกนอกเขาสงบราบเรียบ แต่ในใจแค่นหัวเราะอย่างเย็นชา เห็นว่าหลานชายที่ไม่ได้พบหน้ามานานรู้หลักปฏิบัติตัว กับรู้จักประจบสอพอชาวเป่ยฉี เหลาเหนือเหลาเป็นธุรกิจของตระกูลหมิง ที่ผ่านมามอบหมายให้ผู้จัดการดูแล แต่ว่าวันนี้ข้างเหลามีจัดงานชุมนุม ดังนั้นบุตรชายของประมุขตระกูลหมิง หมิงชิงตา นามหมิงหลันซือ จึงมาดูแลด้วยตนเอง ในฐานะตระกูลคหบดีแดนเจียนหนัน ไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์อันดีกับขุนนางบ้านเมือง ย่อมต้องประจบเอาใจบุคคลสำคัญของแคว้นอื่น ดังนั้นเขาจึงชิงออกจากเหลามาต้อนรับ พร้อมกันนั้นไม่ลืมทักทายขุนนางเส้นทางแดนเจียนหนันนั้น นับเป็นบุคคลที่เข้าได้กับทุกฝ่าย หาใช่ลูกหลานล้างผลาญไม่ สายตาของผู้มาดื่มกินในเหลาสุราล้วนจับจ้องที่หน้าประตู ต้องการดูว่าแม่นางไหถังมีรูปลักษณะอย่างไร หนึ่งนั้นไหถังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ชาวชิ่งเคยได้ยินข่าวก็อสซิบว่าแม่นางผู้นี้กับใต้เท้าเสี่ยวฟ่านของรัฐชิ่งมีความใกล้ชิดสนิทสนม ชาวชิ่งล้วนภูมิใจในตัวฟ่านเสียน ยามนี้มองดูไหถังจึงพินิจพิจารณาเป็นพิเศษ รอจนทั้งหมดเห็นชัดตา อดบังเกิดความผิดหวังไม่ได้ แม่นางผู้นี้ไม่งดงามเท่าใด คล้ายไม่คู่ควรกับใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน ฟ่านเสียนได้ยินซุ้มเสียงที่เบื้องนอกค่อยเบาลง ภายในเหลากลับบังเกิดเสียงอึกกระทึกกว่าเดิม ทราบว่าชาวยุทธจักรเหล่านั้นขึ้นเหลามาแล้ว จึงปลายตาบอกใบ้ให้พยัคฆ์พิทักษ์ผู้หนึ่ง ให้ยืนเฝ้าประตู จะได้ไม่ปรากฏชาวยุทธจักรขึ้นมาแย่งชิงห้องหับจนเกิดความขัดแย้งขึ้น เกาตากวาดมองเขาแวบหนึ่ง รอจนฟ่านเสียนผงกศีรษะ จึงขวักมือเรียกพยัคฆ์พิทักษ์นั้นกลับมา ตนเองเดินออกจากห้องทำหน้าที่แทนพยัคฆ์พิทักษ์ที่ยังไม่ได้รับประทานทั้งสอง ยามนี้ทั้งหมดรับประทานพอประมาณแล้ว ทุกคนรวมทั้งองค์ชายสามต่างใช้สายตาที่สอบถามมองดูฟ่านเสียน แม้แต่ซือซือก็ไม่มีข้อยกเว้น ดวงตาทอแววสงสัยอยากรู้ขึ้นมา ฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่า ดูอะไร เหตุการณ์บนทะเลสาบนั้นไม่เกี่ยวข้องกับข้าจริงๆ ฟานเสียนถามว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องใด ซุ้มเสียงที่เบื้องนอกยิ่งมายิ่งดัง ดูท่าชั้นล่างไม่อาจรองรับชาวยุทธจักร เตรียมขึ้นมายังชั้นบนแล้ว องค์ชายสามจึงบุ้ยปากไปที่นอกประตูกล่าวว่า แม่นางไหถางนั้นมาแล้ว ท่านอาจารย์ไม่เชิญผู้อื่นเข้ามานั่งหรือ ยามนั้นทุกผู้คนต่างใช้สายตาที่มุ่งหวังจับจ้องใบหน้าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนต้องหน้าเคร่งเครียดลงดุว่าสมองของทุกคนบรรจุอันใด นำพวกท่านมาชมดูความสนุกสนานถือว่าไม่เลวแล้ว ยังให้ข้าแสดงละครให้พวกท่านชมดูอีกหรือ ซื่อฉางลี่ยักคิ้วหลิ่วตากล่าวว่า ท่านอาจารย์แม่นางไหถังมิใช่คนนอก รับประทานอาหารสักมื้อถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฟานเสียนแค่นหัวเราะกล่าวว่า ยามนี้ทุกคนล้วนแต่เฝ้าดู หากเชิญนางเข้ามา ไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่าพวกเราเป็นใครแล้ว องค์ชายสามกล่าวเสียงสดใสว่า ข้าไม่เข้าใจ เหตุใดจึงต้องปลอมตัว พวกเราเปิดเผยฐานะออกท่องเที่ยวไม่ได้หรือ ดูว่าชาวเจียนหนันกล้าทำอย่างไรกับพวกเรา ฟานเสียนกล่าวด้วยความปวดเศียรเวียนเกล้าว่า ข้าไม่กลัวอันใด แต่ว่ายากนักที่มีโอกาสผ่อนคลายสักครั้ง ท่านต้องการให้ขุนนางเคราขาว10 กว่าคน ล้อมหน้าล้อมหลังหรือ องค์ชายสามงงงันวูบค่อยทราบว่าฟ่านถีซือสวมชุดลำลองออกตรวจราชการ แท้จริงแล้วไม่ได้คิดตรวจสอบความผิดของตระกูลหมิง หากแต่คิดท่องเที่ยวหาความสำราญเท่านั้น จึงกล่าว ต่อให้พวกเขาล่วงรู้จะเป็นไร พวกเราไม่ไปยังที่ทำการของทางการ คาดว่าไม่มีผู้ใดกล้าติดตามพวกเรามา ฟานเสียนคร้านที่จะสนใจเขา ครุ่นคิดว่า ความน่ากลัวของการประจบสอพอ เด็กน้อยไหนเลยเข้าใจได้ ขณะที่สองพี่น้องวิพากษ์วิจารณ์อีกฝ่ายในใจ ได้ยินที่นอกห้อง บังเกิดซุ้มเสียงดังขึ้น คล้ายมีคนต้องการห้องพิเศษที่ฟานเสียนกับพวกนั่งอยู่ ฟานเสียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่า ดูท่าไม่อาจหลบหลีกรอดพ้นแล้ว เกาตาหน้าดำคล้ำเครียด เฝ้าอยู่หน้าห้องพิเศษ มองดูชาวยุทธจักรซึ่งโกรธแค้นที่เบื้องหน้า รับฟังเสียงร่ำร้องด่าทอของฝ่ายตรงข้าม ยกมือแตะด้ามดาบแต่ไม่ได้ชักออกมา เนื่องจากไหถังจ้องมองเขาด้วยความกระตือรือร้นสนใจ นอนไว้ด้วยนักสู้ผู้กล้า3คน ทุกคนโอบศีรษะกุมท้อง นอนครวญครางอยู่บนพื้น ฟานเสียนคาดเดาไม่ผิด ชาวยุทธจักรเหล่านั้น พอขึ้นเหลามาก็หมายตาห้องพิเศษที่ฟานเสียนกับพวกจับจ้องอยู่ ห้องพิเศษนี้เป็นหนึ่งในสองห้องหับที่ดีที่สุดบนเหลา อีกห้องหนึ่งถูกนายน้อยตระกูลหมิงจับจองไว้ เตรียมต้อนรับผู้จัดการชุมนุมชาวยุทธจักรครั้งนี้ ชาวยุทธจักรเหล่านั้นไม่กล้าแย่งชิงพื้นที่ของขุนนางท้องถิ่นและแม่นางไหถัง เพียงร้องบอกให้คนในห้องพิเศษย้ายไปที่อื่น ตอนนั้นคุณชายหมิงยังไม่ขึ้นมา ผู้จัดการและเหล่าผู้รับใช้ไหนเลยกล้าล่วงเกินชาวยุทธจักรที่พกพาดาบ ได้แต่ชมดูอยู่ด้านข้าง แต่ว่าเกาตาเป็นชนชั้นใด เขาเป็นหนึ่งในพยัคฆ์พิทักษ์ที่ถวายการอารักขาฮ่องเต้ หากว่าเข้าสู่ยุทธจักรก็สามารถก่อร่างตั้งสำนักแล้ว ยามนี้เผชิญกับข้อเรียกร้องที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ ก็คร้านที่จะตอบคำถาม รอจนชาวยุทธจักรเหล่านั้นสะอึกเข้ามา ก็ใช้ดาบที่ยังประดับอยู่ในฝักเคาะใส่
ก็จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะครับ